สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์มาเล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเคยได้ยินจากตามภาพข่าวตามผู้ประกาศข่าวตามนักกฎหมาย หรือว่าบางคนอาจจะคนทั่วไปมาขู่กันว่าเฮ้ยคุณทำอย่างเงี้ยมันผิดพรบคอมพิวเตอร์นะ เอาจริงๆคำว่าผิดพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันมีอะไรบ้าง วันนี้ผมจะยกตัวอย่างห้าเรื่อง ไม่เป็นไรครับห้าเรื่องสำคัญสำคัญมาเล่าให้ฟังนะครับเรื่องแรกเลยที่ใกล้ตัวมากๆสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ การที่คุณไปฝากร้าน ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี ดาราหรือของเพื่อนของใครก็ตามแต่อย่างนี้ก็ถือว่าผิดพรบคอมพิวเตอร์เหมือนกันนะครับ และอย่างที่สองนี่คือก็พวกสื่อลามกอนาจารทั้งหลาย เวลาคุณไปโพสต์หรือไปส่งสื่อลามกอนาจารทางไลน์ไลน์กลุ่มทาง Facebook ไอ จี ต่างๆอย่างนี้อย่างนี้ก็ผิดเหมือนกันนะครับและอย่างที่สามที่น่าจะเจอกันบ่อยที่สุดก็คือการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จนะครับไอ้เรื่องเนี้ย อะไรก็ตามที่เป็นข้อมูลอันเป็นเท็จผิดหมดนะครับยกเว้นแต่ว่าข้อมูลนั้นน่ะมันเป็นการหมิ่นประมาทคนอื่นอย่างเงี้ยมันจะผิดประมวลกฎหมายอาญาแต่มันจะไม่ผิดพรบคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็อย่างที่สี่นะครับเป็นการพวกละเมิดลิขสิทธิ์เช่นคุณไปเอาภาพของคนอื่นมาแล้วคุณก็ไปแชร์ต่อไปโพสต์ต่อหรือไปไปกระจายต่อในไลน์ในอะไรเงี้ยพวกนี้ก็ถือว่าผิดพรบคอมพิวเตอร์เหมือนกันและอย่างสุดท้ายนะครับก็คือการเข้าถึงข้อมูลคอมพิวเตอร์ของคนอื่น กรณีนี้นะครับก็คือกรณีที่คุณไปล็อกอินเข้า Facebook ไอ จี หรืออีเมลของคนอื่นอย่างนี้ก็ถือว่าผิดพรบคอมพิวเตอร์เหมือนกันนะครับวันนี้ผมยกตัวอย่างแค่ห้าเรื่องก่อนถ้าเกิดว่ามีโอกาสผมจะมาขยายในแต่ละเรื่องว่าแต่ละเรื่องแบบไหนผิดแบบไหนไม่ผิดนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ